สวัสดีค่ะ Dalin
จ้าก่อนจ้า
สวัสดีดิ
สวัสดีไง
<laughs> โอเค ไหนลองท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้พ่อฟังหน่อยนี้ กอไก่
ท่องตามพ่อลูก
เอาท่องตามพ่อแล้วกันนะ กอไก่
พูดสิ
ขอไข่
ไข่ลูก
ไข่แล้วกัน ไข่
เอาพูดตามพ่อสิลูก
ไข่ ได้ไหม ไข่
เดี๋ยวคนเก่งพูดสิลูก พูดสิ ไข่ เร็ว
ควาย
พ่อ
ควายสิ ควาย ไม่ใช่พ่อ ควาย
ควาย
ไปเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็นอะไรแล้ว ควาย คน
คน แม่
คน พ่อก็เป็นคน คอคนแล้วอะไร จอจาน
ฆอระฆัง
เอา ฆอระฆัง เอาจอจานได้ดิ
จอจาน จอจาน
งองู งู งู <laughs> ฉอชิง ชอชิง <laughs> ชิงอะไรอย่างนั้นนะ ฉอชิง
ฉอชิงสิ ชิง ชิง
ชอช้าง
ช้าง
ช้าง
พูดช้างสิลูก ช้าง
ซอโซ่ ซอโซ่ ชอกระเชย เชย ยอหญิง อ๋อ นี่คือยอหญิงใช่ไหม จี๊ดก๊าดนี่คือยอหญิง <laughs> เออ ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอาไปท่องสิ ไปท่องให้จบสิลูก
น่าจะได้แค่นี้แหละวันเนี้ย
เอาไปนั่งสิที่หนูไปท่องต่อแล้ว ยอผู้หญิงโสภา
มีเพลงป่ะ
รวมเปิดทริป
ดอชฎาสวมพาน
ชะ โอเค โอเค ไม่ แค่นี้ละกัน แค่นี้ละกัน ไม่ร้อง ไม่เอาละ